ที่ 16 มิถุนา 2567 วันนี้วันรวยรวยรวย เป็นเศรษฐีกันทุกๆ คน มาเฮ็ดหน่อไม้ แต่มาถางหน่อหน่อไม้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหน่อบงหวาน หน่อบงหวานพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ บงหวาน ของสาวปองเพิ่น เดี๋ยวมาเฮ็ดซอยเพิ่นนี่ บงหวานพี่น้อง กินดิบก็ได้ นี่เบิ่งหน่อนี่นะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนี่ นี่ ตาแซ่บ ปุ่นหน่อหนึ่งปุ่น ปุ่นมีไก่ บงหวานนะจ้า ผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเด้อ แม่ใช่สาวผู้สาวปองสิปันให้อยู่ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อจ้า แซ่บบ่ คืออ้าปากสูงแท้
ครับ
ถามยายปอง ถามผู้สาว ผู้บ่าวอยากตอบสิ แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ
กินข้าวกับหยังล่ะ บ่มีแข้ว
มีแต่แนวแซ่บ
เตี้ย
บ่มีแข้วก็เต็มเขาโกรถ
นะโม
นะโม
บงหวาน แกง แกงหยังเกาะ แกงไผ่ลืมแล้ง อันนี้ลืมบ่ได้เด้ ของมัดแซ่บอีสาน แล้วก็หมกลูกอ๊อด ป๊าด น่ากินไหมพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  แซ่บคักแซ่บแน่ แกงใส่อันหน่อไม้ใส่อัน
มันบ่แซ่บแต่คนป่วย
นั่นพร้อม ใช่บ่ ทั้งเผ็ดเนาะ ต้นมันอยู่ไสล่ะบักพริกนี่ฮะ มันเผ็ดคักเผ็ดแน่เลย โอ้โห โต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  เผ็ดเผ็ดเผ็ด บาย